ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มา ผิดเวลานิดนึง แต่ก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ เดี๋ยวก็แชร์ไปหน่อยนึงได้ไหมคะทุกคน ได้ค่ะ โอเค <laughs> เดี๋ยวแชร์แบ่งปัน ใช้เงินทำงาน ถ้าคุณอยากได้สิ่งไหน คุณก็ต้องให้สิ่งนั้นออกไป ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบข้าวของเงินทองแก้แหวน เป็นความรู้ดีๆ ก็ได้ จริงไหมคะทุกคน ตะแวว นี่ผิด ทำไมผิดช้า เพจจ๋ามาจ้า โอเค เรียกเพจเดี๋ยวเดี๋ยวเพจก็มา โอเคนะคะทุกคน ขอแชร์ไปนิดเดียวเองนะคะ โอเค ไม่แชร์เยอะนะคะ แชร์เท่านี้พอ เรารีบไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ มีแบบความรู้อีกเยอะมาก รอทุกคนอยู่ <laughs> นะคะ เยอะมากจริงๆ มาถึงตอนที่ 58 แล้วทุกคน เมื่อวานตุ่นบอกทุกคนแล้วนะว่าวันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องการวางจุด stop loss ใครที่ ดูกราฟ ดูเทคนิคเป็น หรือถ้าใครไม่เป็นไปย้อนได้นะคะในต่อไปก็คือการเล่นเทคนิคต้องท่องไว้เสมอว่า ถ้าไม่มี stop loss คุณจะเจ๊ง ถ้าไม่มี stop loss คุณจะเจ๊ง ถ้าไม่มี stop loss คุณจะเจ๊ง stop loss ก็คือการหยุด นะคะ หยุดขาดทุนนั่นเอง ก็คือรีบขายก่อนนะ รีบขายก่อนที่มันจะแบบว่านะคะขาดทุนไปเยอะกว่านี้นะคะ หรือขายก่อนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ จากกำไรมันจะกลายเป็นขาดทุนอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันว่า stop ที่ดีคืออะไร ตัวอย่างก็คือถ้าคุณนะคะเห็นว่าราคาขึ้น คุณก็ซื้อตาม แต่คุณต้องวางแผนล่วงหน้าว่าหากคุณมองผิดจุดไหนควรจะเป็นจุดที่ stop loss หรือขายออกมาก่อนหรือหยุดขาดทุน ที่แนะนำมีหลายหลายแบบแบบแรกแบบที่1นะคะทุกคน ให้คุณรับความเสี่ยงได้จำกัด คุณก็คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของต้นทุน เช่น ถ้าหุ้น 100 บาท จุด stop loss อยู่ที่ 5% ก็แปลว่าถ้าหุ้นลงมา 5 บาท คุณนะคะ หุ้นลงมา 5 บาท คุณจะต้อง cut loss cut loss ก็คือขายทิ้ง ขายทิ้งทันที ส่วนแบบที่ 2 cut loss ที่จุด low ก่อนหน้ามาดูกัน นี่ถ้าหลุด trend line ที่เราขีดเส้นเอาไว้ ขีดเส้นเอาไว้แล้วนะคะ เส้นแนวนอนเนาะที่เราเรียกว่าเป็น trend line นะคะ ก็คือเส้นที่ลากระหว่าง จุดที่เคยลงมาต่ำ ก่อนหน้านี้ที่เราจะซื้อใช่ไหมคะ นะคะให้ cut loss ทันทีแบบที่ 3 ใช้เส้น moving average เส้น moving average เป็นจุด cut loss นั่นเอง แบบนี้ก็คือการใช้เส้นค่าเฉลี่ยอย่างในที่นี้ใช้เส้นค่าเฉลี่ยก็มันมีหลายแบบนะคะ แบบ 50 วัน แบบ 30 วัน แล้วแต่ถ้าราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันก็ต้อง cut loss หรือขายทิ้งทันทีนั่นเอง นะคะ ถ้าไม่ cut loss คุณก็อาจจะนะคะขาดทุนมากนะคะถ้าราคามันลงแรงเร็ว จริงไหมคะ นี่คือนะคะข้อดีของการ cut loss คุณนึกว่าขึ้นนะคุณคาดคะเนว่ามันจะขึ้น แต่มันกลับลงแล้วมันก็ลงหลุด stop loss นะมันลงแบบหลุดเร็วด้วยแล้วก็ลงไปเยอะมากนะคะหลุดทุกเงื่อนไขเลยนะคะ บอกเลยว่าการ เทรดเดอร์ที่เจ๊ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาขาดวินัย ไม่มีจุด stop loss ในกรณีนี้ถ้าเทรดเดอร์คนไหนมั่นใจไร้สติแล้วถือหุ้นต่อไป เพราะมองว่ามันจะเด้งกลับมา คุณอาจจะเจอ แบบไปแล้วไปกลับไม่กลับมา <laughs> จะว่าไปแล้วการเล่นเทคนิคก็ไม่ได้ยากอะไร เพียงคุณดูเทรนด์ออกแล้วตามเทรนด์แบบ trend following แค่นี้ก็ทำเงินได้แล้ว เพียงแต่ว่าต้องจำกัดความเสี่ยงแล้ว let profit run เพียงเท่านี้ผลตอบแทนก็จะมากกว่าความเสี่ยง นะคะผลตอบแทนมากกว่าความเสี่ยงขอให้มีวินัยทำไปอย่างสม่ำเสมอรวยแน่นอน แต่ปัญหาที่คนส่วนใหญ่ไม่รวยก็คือทำตรงข้ามกับสิ่งที่ได้บอกเอาไว้นะคะ หลักการเจ๊งชัวร์คือแบบนี้นะคะ นี่ไงลงเหรอสวนเทรนไปเลย สวนเทรนก็คือซื้อสวนไปเลย แล้วเป็นไงเจ๊ง มอง ขึ้นนะ ไม่เป็นไรถือต่อไม่ cut loss ยังไงเดี๋ยวก็ขึ้น แล้วเป็นไงล่ะ เจ๊งมันไม่ขึ้นมาเลย บางคนรอซื้อจุดต่ำสุดสุดท้ายก็ไม่เคยได้ซื้อ บางคนรอขายจุดสูงสุดสุดท้ายก็ไม่เคยได้ขาย อยากรวยเร็วๆสุดท้ายเล่นเกิน overtrade เห็นไหมหรือว่ากู้ มาลงทุนนะคะ ก็เจ๊งได้นะคะ หรือบางคนบอกว่าเสียไม่ได้นะคะ สุดท้ายหมดตัวทุกคน คนที่ทำให้เรารวยหรือจนจากตลาดหุ้นไม่ใช่ตลาดแต่เป็นตัวเราเอง ที่กำหนดวิธีการเล่นที่จะกำหนดว่าตกลงคุณเล่นการพนันหรือลงทุน ไม่มีใครรู้หรอกว่าหุ้นจะขึ้นเมื่อไหร่และไปเท่าไหร่ จุดนั้นตลาดเป็นผู้กำหนดส่วนตัวเรา เราสามารถกำหนดได้เพียงว่าจะทำกำไรแบบไหน ถ้าเราทำกำไรจากการขึ้นลงของราคาก็ใช้เทคนิคเข้าเล่น แต่ถ้าเราจะทำกำไรจากมูลค่าที่ให้ใช้พื้นฐานวิเคราะห์พื้นฐานของหุ้นนะคะ ซื้อเมื่อถูกขายเมื่อแพงเท่านั้นเอง สุดท้ายเมื่อคุณเข้าใจตลาดและเข้าใจตัวคุณเองว่าจะทำเงินจากตลาดด้วยวิธีไหนก็แสดงว่าคุณมีปัญญาเรียบร้อย จากนั้นก็ขึ้นกับเวลาของแต่ละคนที่จะไปสู่ความมั่งคั่งตามที่ตัวเองหวังเอาไว้ ความสำเร็จและ ความร่ำรวยไม่ได้มาจาก overnight success หรือรวยเร็วเสี่ยงบ้าๆบอๆนั่น ความคิดของคนโง่ที่ชาตินี้ก็ไม่มีทางรวย เพราะนั่นมันคือความหวังลมๆแล้งๆ โดยไม่มีวิธีการที่ชัดเจนสู่เป้าหมาย ปัญญาบวกเวลาจึงเท่ากับความมั่งคั่งของแต่ละบุคคลนั่นเอง ตอนที่ 59 เจ้ากับ volume peak เท่ากับราคา peak ราคาก็คือสูงนั่นเองนะคะ นอกจากตลาดหุ้นจะมีคน 4 กลุ่มที่แบ่งโดยตลาดคือสถาบัน นะคะ แล้วก็ prop trade นะคะ แล้วก็ฝรั่ง แล้วก็รายย่อย อย่างที่ เล่าให้ฟังแล้วยังมีกลุ่มที่ dark หรือสีเทาๆ เขาเป็นใครกันก็ได้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเคยจับได้ หรือถ้าจับได้ก็ปรับขำๆ เจ้า จึงเป็นอีกอาชีพที่เซียนหุ้นอยากเป็น โอเค ถ้าอยากเป็นขั้นแรก คุณต้องเข้าใจรายย่อย ขั้น 2 คุณต้องมีเงินมาก วงเล็บเงินใครก็ได้ไม่รู้อ่ะ แต่ต้องมากพอ ขั้น 3 คุณต้องทำตรงข้ามกับรายย่อย เพราะเจ้ามือต้องซื้อขายหุ้นจำนวนมากกว่ารายย่อยไม่รู้กี่เท่า แต่ทำไมถึงทำกำไรได้ ถ้ารายย่อยคิดสักหน่อย คงไม่ตกเป็นเหยื่อของเจ้า ดังนั้นอย่าไปโทษใครเลย หากเราซื้อหุ้นปั่นด้วยความโลภแล้วติดดอย ให้โทษตัวเองเถอะว่าโลภและไม่ได้คิด เป็นเพราะโลภและไม่ได้คิดถึงได้ติดหุ้นบนดอย เจ้าคือใครก็ได้ที่ซื้อหุ้นเยอะ จนมีผลต่อการขึ้นลงของหุ้นตัวนั้นๆ เจ้าซื้อหุ้นเวลามันลงหนักๆ ยิ่งต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานเจ้ายิ่งชอบ เพราะเจ้าจะรู้พื้นฐานของหุ้นอย่างดี ดังนั้นการทุบเอาของทำให้ราคาหุ้นดีมันลงมาถูกแบบเวอร์ๆนั่นแหละเจ้าอาจจะเก็บ ส่วนเวลาเจ้าขายก็คือเวลาที่ราคาหุ้นขึ้นแบบเวอร์ๆนั่นแหละ เจ้าจะออกของแล้วจุดที่เจ้าออกของมากที่สุดก็คือ volume peak ก็คือราคา peak ไม่เชื่อลองดูของจริง volume peak แบบเวอร์ๆก็คือราคา peak พอเจ้าออกของแล้วก็จบรอบนะราคาหุ้นก็จะลงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้บอกว่าหุ้นนี้มีเจ้านะ เดี๋ยวจะมีใครมาเก็บนะ <laughs> นะคะเขาแสดงตัวอย่างไว้หุ้น Polyplex นะคะ PLC นะคะ เพียงแต่จะบอกว่าหุ้นนี้ volume peak สูงสุด ก็คือราคาสูงสุด รายย่อยนั้นชอบเวลาหุ้นร้อนๆ คนซื้อขายมากๆ ระวังว่านั่นคือจุด volume peak นั่นคือดอยที่สูงที่สุด ดังคำพูดที่ว่าซื้อพร้อมคนส่วนใหญ่ที่เมาคล้ายกัน ก็จะได้อยู่ในหุ้นนั้นไปอีกนานแสนนาน แบบฝึกหัดก็คือให้หลับตาแล้วคิดสิว่าหากคุณเป็นเจ้าคุณจะซื้อตรงไหนแล้วขายตรงไหนถึงจะทำกำไร หากคุณมีหุ้นจำนวนมากที่สุดในตลาด และการซื้อและขายของคุณในแต่ละครั้ง ส่งผลต่อการขึ้นลงโดยตรง เพราะในเมื่อหุ้นคุณมากที่สุด เวลาคุณซื้อหุ้นจะขึ้น และเวลาคุณขายหุ้นก็จะลง ถ้าคุณคิดได้บอกได้เลยว่าจากนี้ไปเจ้าจะเริ่มซวย เพราะเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อไง จริงไหม ตอนที่ 60 การต่อยอดและพัฒนาฝีมือ การเล่นหุ้นเปรียบเสมือนกับการขี่จักรยาน มันคล้ายกันตรงที่ไม่มีใครขี่จักรยานเป็นจากการอ่านหนังสือแต่ทุกคนต้องลงมือปฏิบัติและขี่จริง จึงแนะนำให้ศึกษา สนใจการลงทุนก็ให้เริ่มนะไปเปิดบัญชีซื้อขายหุ้น แต่เริ่มจากน้อยๆ แล้วค่อยเพิ่มจำนวนเมื่อเราเก่งขึ้น นอกจากนี้หากใครสนใจต่อยอดความรู้ในคอร์สสัมมนาก็สามารถเข้าไปหาสัมมนานะคะ หรือคอร์สออนไลน์นะคะดีๆได้นะคะ และก็ในเรื่องของกราฟและเครื่องมือเล่นหุ้นก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มได้ ของ Stock Tomorrow ก็ได้นะคะ การเรียนรู้การลงทุนมันเป็นการเรียนรู้ที่ต่อยอดจากประสบการณ์ บวกกับการปฏิบัติไม่มีทางลัด มือใหม่ทุกคนให้เริ่มศึกษาเพื่อที่ว่าในอนาคตคุณจะสามารถมั่งคั่งได้ตามที่ต้องการ 61 คุณเป็นคนแบบไหน มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารองค์กรแห่งหนึ่ง เขาถามว่าคุณแพทผมอยากทำโซเชียลเน็ตเวิร์กมีวิธีไหนบ้างที่จะทำตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อลูกน้องของเขาในองค์กรได้บ้าง โอ้โห มากมายครับท่านจะทำอะไรล่ะ อะไรคือโจทย์ครับ ก็เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ๆ มีเก่งๆเยอะ แต่ปัญหาก็คืองานมันไม่ท้าทายอีกต่อไป เรียกว่าคนเก่งกว่างาน งานมันพัฒนาไม่ทัน ดังนั้นการทำงานในองค์กรอย่างของผมจึงเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่ มองว่ามันน่าเบื่อและไม่มีแรงกระตุ้นหรือเป้าหมายระยะยาวในการทำงาน ทั้งหมดที่เล่ามา มันจริงเลยแหละ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการสื่อสารมันเชื่อมโยงส่งผลให้ productivity ต่อคน มันก้าวกระโดด เดี๋ยวนี้คนคนเดียวสามารถทำสิ่งที่ใช้คน 10 คนในอดีตทำ มันแปลว่าคนเก่งคนเดียว ในปัจจุบันสามารถแทนคน 10 คน ผลก็คืออีก 9 คนตกงาน ส่วนคนเก่งคนนั้นก็ได้เงินเดือนมากขึ้น ภาพที่เกิดในเศรษฐกิจปัจจุบันก็อย่างที่เป็นอยู่ มันคือระบบ the winner take it all ก็คือคนที่ชนะก็จะกินรวบ ก็จะทำได้หลายอย่าง คนส่วนใหญ่ที่จนก็ยิ่งจน ไอ้คนที่รวยยิ่งเก่งยิ่งรวย วิธีแก้จริงๆ อยากจะ ว่ามันมีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วในตะวันออกกลาง คือคนส่วนใหญ่ที่ถูกกดขี่รวมตัวกันเพื่อล้มกระดานและปลดผู้นำเผด็จการ สิ่งเหล่านี้มันมีทุกยุคทุกสมัยอย่างของประเทศจีน ก่อนที่พรรคคอมมิวนิสต์จะขึ้นมาคุมอำนาจประเทศจีนก็เคยอยู่ภายใต้ระบบจักรพรรดิมองง่ายๆนะ ระบบอะไรก็ตามที่มีมันไม่วินวิน สุดท้ายมันจะพัง เพราะไม่มีใครยอมถูกกดขี่ตลอดกาลหรอก หากเรามองให้ดีทุกอย่างในโลกนี้ ถ้าพูดตามธรรมชาติก็คือ ความรวยความจนมันเป็นเรื่องสมมุติที่คนในอดีตวางกฎเกณฑ์แล้วสร้างกฎหมายขึ้นมาแทนกฎหมู่ จากนั้นก็มีตำรวจทหารมาทำหน้าที่รักษากฎเกณฑ์นั้นๆของสังคมสิ่งเหล่านี้มันจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆตราบเท่าที่คนส่วนใหญ่ยังโอเคกับกฎเกณฑ์นั้นๆ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เป็นผู้เสียเปรียบ และคนที่ได้เปรียบก็พยายามเอาเปรียบและกอบโกยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ ไอ้คนนั้นอาจคุมทั้งอำนาจรัฐและคุมเศรษฐกิจรวยเป็นล้านๆตัวอย่างล่าสุดคุณรู้ไหมพอเขาเอาบัญชีทรัพย์สินส่วนตัวของคนในโลกมาเปิดดู คุณว่าใครรวยที่สุดในโลก รวยกว่าบิลเกต รวยกว่าวอร์เรนบัฟเฟตอีก กัดดาฟี่นั่นแหละ เขาคุมทุกอย่างในลิเบียมากว่า 40 ปี และจะจบเป็นยังไงทุกคนก็เห็นอยู่ รวยมากแล้วไงประชาชนลุกขึ้นมาสุดท้ายเขาก็โดนฆ่า ประเด็นก็คือถ้ากัดดาฟีไหวตัวทันแล้วเปลี่ยนจากผู้กอบโกยมาเป็นผู้ให้ และสร้างให้ประเทศเป็นประเทศแห่งโอกาส เรื่องราวของเขาคงไม่จบแบบนี้จริงไหม พูดมาซะยาวประเด็นมันย้อนกลับมาที่ไอเดียของ CEO 3 ยุคเผอิญได้ไปฟังไอเดียของอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญ อาจารย์เล่าว่า CEO 1.0 เป็นยุคของ Selfish คือยุคกอบโกยหรือเห็นแก่ตัว ลูกน้องคือเครื่องจักร ลูกค้าคือควาย กูรวยคือพระเจ้า ยิ่งโกยเข้าตัว ยิ่งใหญ่ยิ่งกร่าง แล้วในที่สุดคนรอบข้างเกลียดมัน นี่ละ CEO 1.0 ส่วน CEO 2.0 เป็นยุคของ Give and Take และความยั่งยืนระบบวางอยู่บน Win-Win และ 3 CEO 3.0 Spiritual วงเล็บเกิดมาทำไม ทำไปทำไม ตายแล้วไปไหน ตกลง เอ๊ะ ทำเอียงอยู่ จิตวิญญาณเมตตา สร้างสรรค์สงบยั่งยืน ลองฟังอาจารย์ดูแล้วก็เท่ดีนะ ชอบการเปรียบเทียบของอาจารย์ เวลาเราเล่นเกม Monopoly วงเล็บเกมเศรษฐี ลองนึกภาพคนเล่น4คน เกมมันไม่เคยจบ เพราะจะมีคนหนึ่งรวยอีก3คนเสียตลอด คือมันอยู่คนเดียว อีก3คนก็จะรวมกันแล้วบอกว่าเลิกเล่นเหอะ เหมือนประเทศทุนนิยมที่มีคนกุมอำนาจและโกยทุกอย่างเข้าตัว สุดท้ายคนจนจะรวมตัวกันเพื่อล้มกระดาน แต่ถ้าคนรวยคนนั้นเปลี่ยนความคิด แล้วดันทุกอย่างออกนอกตัวก็จะยั่งยืน เกมนี้บิลเกตคิดทันนะ แต่ผู้นำและนักการเมืองไทยยังไม่ได้คิด สักวันก็ต้องมีถูกลบกระดาน สรุปแล้วที่พูดมามันเกี่ยวอะไรกับการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสร้างประโยชน์ในองค์กรล่ะ ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ มองว่ามันขึ้นกับตัวเองของแต่ละคน ในองค์กรถ้าแบ่งคนง่ายๆ มันมี2พวก 1 พวกที่1 คือพวกรักความสบายคนเหล่านี้ขอทำงานไปวันๆ ขอสบายๆ เงินง่ายๆ ทำงานไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้เงินมาซื้อของมาช้อปปิ้ง ความสุขของฉันคือการได้ใช้เงิน ยิ่งซื้อของก๊อปได้เหมือนเท่าไหร่ แม่เจ้า มันภูมิใจ คนเหล่านี้เก่งมาก เรื่องนินทาคนอื่น คิดเก่งมากว่าคนนั้นคนนี้มีข้อไม่ดีอย่างไร แต่งานตัวเองนะไม่ไปไหนเลย เงินเดือนไม่ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใช้ เพราะอยากใช้มากกว่าที่หาได้เสมอวงเล็บ อันนี้เป็นกฎเลย เพราะเงินเดือนแสนยังไม่พอเลยอะ ส่วนพวกที่2 พวกรักความก้าวหน้า พวกนี้มีความสุขที่จะได้รู้ว่า วันนี้เขาได้เดิน เขาไปใกล้เป้าหมายมากเพียงใด ความสุขของเขาอยู่ที่การที่ได้รู้ว่าชีวิตมีการพัฒนาเหนื่อยครับ ผมเข้าใจดี เพราะผมก็เป็นมนุษย์พวกที่2 มีหลายคนถามว่าแล้วมันดียังไง ก็บอกไม่ได้หรอกว่าดียังไง เอาเป็นว่ามันดีตรงผลลัพธ์ละกัน เพราะคนเหล่านี้มีความสุขกับความก้าวหน้าและวิ่งเข้าสู่จุดหมาย มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบ High Achiever นะคะ หรือมนุษย์พลังงานสูง เอาล่ะ ถ้าจะให้บอกว่าจะทำให้องค์กรของคุณกลายเป็นองค์กรแห่งมนุษย์พลังงานสูง อย่างไรด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มันฟรีก็น่าจะเป็นการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงระหว่างคนประเภทเดียวกันในองค์กร เพราะคนเจอคนจึงจะเกิดโอกาส คนที่นั่งดูทีวีอยู่คนเดียวจะเกิดโอกาสได้ยังไง มันต้องก้าวออกมาเจอมนุษย์อีกคนหนึ่ง โดยคนที่เข้าใจวิธีการบรรลุเป้าหมายก็เอาประสบการณ์นั้นมาถ่ายทอดให้คนที่มีความตั้งใจ แต่ยังไม่มีประสบการณ์นั่นแหละ การสร้างกลุ่มของ High Achiever ที่ทำได้ทุกองค์กรและทุกสังคม ข้อดีก็คือคนเก่งมาเจอคนเก่ง และมีเป้าหมายที่จะสร้างสรรค์ร่วมกัน สุดท้ายมันจะเป็น1บวก1เท่ากับ3 เพราะมันมากกว่า2ไงอีสิ่งที่เป็น Breakthrough หรือสินค้าและบริการที่ยิ่งใหญ่มันเกิดนอกออฟฟิศและนอกเวลางานเสมอ เพราะฉะนั้น keyword ก็คือการก้าวออกไปและใช้เวลาว่างให้เกิดสิ่งนั้น ห้องหรือตู้ที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือ ห้องและตู้ที่ว่าง ก็เหมือนกับสมองของมนุษย์นั่นแหละ นักปราชญ์ไม่ได้เกิดจากคนที่วุ่นวายในเวลาที่วุ่นวายแต่เกิดจากช่วงเวลาที่ว่างของคนที่สงบ หาจุดว่างแล้วต่อยอดจากตรงนั้น คนที่สามารถก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำองค์กร หรือคนที่มีเงินเดือนหรือความมั่งคั่งเหนือมนุษย์ธรรมดา มันเกิดจากการที่คนผู้นั้นใช้เวลาว่างให้เกิดสิ่งที่สร้างสรรค์นั่นเอง เหมือนกับที่เขาพูดกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ก็คือผู้ที่สามารถเปลี่ยนข้อจำกัดให้เป็นโอกาส เพราะทุกคนมีเวลาบนโลกเท่าๆกัน การมองออกและใช้เวลาเป็นนั่นแหละคือประตูแห่งความสำเร็จโอ้สนุกมากเลยเนาะ ไว้พรุ่งนี้มาต่อกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ